ยำกระท้อนค่ะ วันนี้มันร้อนเลยจะพากินกระท้อนนะคะ กระท้อนราดน้ำยำ น้ำยำทำเสร็จแล้ว น้ำปลาร้า เอาน้ำปลาร้าใส่พริกป่น ใส่น้ำตาล หอมแดงซอย ว้าย ปลาร้าขวดนะคะ พริกป่น เรามาราดกันเลย โอ้ยน้ำลายไหล เรามาราดกันเลยนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล สวดสวด โอ้ยแมง มาบินอยู่นี่ อุ้ย แมงอะไรเนาะ นี่กระท้อนราดน้ำยำ อร่อยอร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ กระท้อนราดน้ำยำ แดดร้อนๆ โอ้ยขอชิมก่อน จิ้ม ไม่กินโชว์นะคะ โอ้ยน้ำลายไหล อร่อยมาก กระท้อนค่ะ กระท้อนร้อนๆ กระท้อนราดน้ำยำ น้ำปลาร้าขวด เยิ้มๆ น้ำตาลโตนด เอามาหลายวันแล้วกระท้อนเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ กระท้อนเหี่ยวแล้ว อุ้ยน่าอร่อย ชิมน้ำก่อน ว้าย อร่อย ร้อนๆอย่างนี้ได้เลย นี่กระท้อนค่ะ เปรี้ยวได้ใจ อร่อยอร่อยค่ะกระท้อนราดน้ำยำ นี่อีกชิ้นหนึ่ง หอมแดงค่ะ คำใหญ่ๆ กระท้อนคลายร้อนค่ะ กระท้อนราดน้ำยำนะคะมากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะราดน้ำยำมาปลาร้าขวด ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนด พริกป่นหอมแดงหั่นใส่ อร่อยอร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ มากินด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ